ราศีเมถุนจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปี 2568 หลายๆท่านนะครับจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา หลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือเงินที่รอคอยมานาน สิ่งที่เคยหวังไว้มีโอกาสสำเร็จสูงโดยเฉพาะสิ่งที่ต้องใช้การเจรจาหรือการสื่อสาร เพราะชาวราศีเมถุนนั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และสามารถที่จะโน้มน้าวใจคนอื่นได้เป็นพิเศษในช่วงนี้ อย่ามองข้ามโอกาสเล็กๆน้อยๆไปนะครับ เพราะอาจจะนำไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับท่านได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ